สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันกับโบอีกแล้วนะคะ กับชั่วโมงแห่งการรีวิวค่ะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ในวิกฤตการณ์ที่น้ำมันเบนซินนะคะ แพงถึงลิตรละเกือบ 40 บาทเนี่ยวันนี้ต้องบอกเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ และก็สามารถนะคะนั่งได้กว้างขวางและที่สำคัญต้องบอกว่าถึกทน และ warranty ศูนย์นะคะ เหลือถึงนะคะ100,000 โล วันนี้ค่ะโบมีรถยนต์กระบะยี่ห้อหนึ่งนะคะที่อยากจะมาแนะนำค่ะ หากตอนนี้ใครกำลังมองหากระบะนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้ขนของ เอาไว้ประกอบอาชีพ หรือว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ากำลังมองหารถกระบะคันใหม่เอาไว้ทำมาหากินนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงแบบโบที่กำลังมองหารถยนต์เครื่องดีเซลที่สามารถบรรทุกของได้ แล้วก็ใช้งานได้แบบว่าถนัดและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่านะคะ ทั้ง 2 คันมาในไมล์ไม่ถึง 10,000นะคะกิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโบขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยค่ะ กับตัว MG EXTENDER Grand X ปี 2021.21 นะคะทั้ง 2 คันเลย ต้องบอกว่าที่เต็นท์รถยนต์มือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยนะคะมีให้คุณเลือกถึง 4 คัน และทุกตัวนะคะเป็นกระบะนะคะ MG EXTENDER Grand X ค่ะนะคะ4ประตูเกียร์ออโต้ทุกคันค่ะ วันนี้นะคะโบคัส2คันค่ะ ที่มาในเลขไมล์ไม่ถึง 10,000 กิโลเมตรค่ะ มาให้ลูกค้าทุกคนนะคะได้ดูกันแล้ว เอาละค่ะนะเดี๋ยวโบจะพาไปดูบริเวณรอบคันกันเลยเนาะสำหรับเจ้า EXTENDER Grand X คันนี้ค่ะ ก็แน่นอนค่ะกระบะสายพันธุ์ MG คันนี้นะคะเขาก็มากับสีขาวแล้วก็สีดำสีขาวเนี่ยเหลือคันเดียวแล้วนะคะในเต็นท์ไฟหน้าเขามาเป็นแบบนะคะโปรเจคเตอร์ LED เลนค่ะ พร้อมกับไฟ Daytime Running บริเวณนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะสำหรับรูปทรงต้องบอกว่าไม่แพ้รถนะคะในบ้านเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าค่ะ ที่ออกแบบมาให้ในเรื่องของความหรูหราและก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะดูใหญ่ดูอึดถึกทนจริง ๆ เลยนะคะ มากับรังผึ้งแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ MG แบบนี้ คันนี้เนี่ยเป็นสีขาวค่ะนะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์กระบะนะคะที่เป็นสีขาวอยู่นะคะ4ประตูและที่สำคัญนะคะมีออปชั่นเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ iSmart อะไรต่างๆคันนี้เรียกได้ว่ามีครบเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะมาดูในเรื่องของตัวถังกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยมาเลยเลขไมล์ไม่ถึง 10,000 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะเนี่ยใส่กริ้งทั้งคันนะคะเรียกได้ว่าแฝดป้ายแดงกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับบริเวณด้านข้างนะคะคันนี้นะคะเขามากับยาง Bridgestone Dueler นะคะนะคะคันนี้เนี่ยมากับยางนะคะในขนาดยางที่นะคะ 2560 R18 ค่ะ กับล้อแม็กอลลอยนะคะทุกคนขนาด 18 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องบอกว่ามากับยางปี 21 นะคะตามตัวรถเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกยางเนี่ยเราเหลือเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะใช้ได้อีกนานไหมนะคะเพราะรถในปี 21 จริง ๆ ค่ะ และสำหรับบริเวณด้านข้างค่ะ มากับกระจกข้างที่เป็นโครเมียมนะคะตัดกับไฟเลี้ยวบริเวณด้านข้างแบบนี้ ทุกคนโบจะบอกว่านะคะเจ้า MG EXTENDER Grand X คันนี้เนี่ยเขาเป็นในส่วนของกุญแจที่เป็น keyless นะแบบimmobilizer เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งอันนี้ต้องขอแนะนำในเรื่องของการใช้งานก่อนเลยนะคะ ว่าใครที่ได้รถยนต์ MG ไปเนี่ยนะคะเขามีในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยเนี่ยที่สูงมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณนะคะใช้กุญแจนะคะในการเปิดปิดรถเรียบร้อยเนี่ยสมมติคุณลงรถมาปกติเนี่ยคนที่จอดรถในบ้านเนี่ยอาจจะแบบว่า เรียกได้ว่าไม่ได้ล็อกรถเพราะว่าประตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยปิดแล้วนะคะแล้วก็รถปกติทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกดึงในเรื่องของไฟฟ้าจากแบตเตอรี่มาใช้ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ MG เนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณลงรถไปแล้ว คุณจะต้องปลดนะคะคุณจะต้องกดล็อกรถตลอดเวลานะคะถ้าคุณไม่ล็อกเนี่ยนะคะเขาจะดึงในเรื่องของไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องอย่าลืมในเรื่องของข้อนี้ด้วยนะคะอ่ะนะคะก็มีการสาดให้นะคะสีดำนะคะทั้ง 4 ประตูเลยพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้ ตัวรถเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะโบมองแล้วนะคะ มันเป็นตัวรถที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะคะ และสำหรับบริเวณด้านหลังคันนี้ค่ะ ก็มากับกระบะพร้อมแบบแม็ก liner เรียบร้อยริ้วรอยไม่ต้องถามไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็มากับกล้องมองหลังสัญลักษณ์ MG ค่ะนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะสัญลักษณ์รุ่นรถก็คือ EXTENDER นะก็ถือว่าเป็นรูปลักษณ์นะคะดีไซน์ที่สวยงามอ่ะและสำหรับคันด้านซ้ายมือของโบคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเหมือนกันค่ะนะคะเป็นตัว EXTENDER Grand X ปี 2021 คันนี้เขาเป็นโฉมเดียวกันเลยนะทุกคนนะก็รูปร่างหน้าตามันเหมือนกันหมดทุกอย่างแหละต่างกันแค่สีเลขไมล์เท่านั้นนะคะ และสำหรับสีดำเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะสีดำเนี่ยหลายคนจะกังวลเลยว่าสีดำเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่โบรู้สึกว่ามันเป็นแบบเวลาเราโดนไม้ขีดขูดหรืออะไรหรือแบบโดนสะเก็ดอะไรเล็กน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นรอยได้ง่าย แต่คันนี้ทุกคนริ้วรอยไม่มีเลยสำหรับบันไดข้างกระจกข้างทุกอย่างนะคะการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูด้านในดีกว่าค่ะ ว่าเจ้า MG EXTENDER นะคะรถกระบะนะคะที่ให้ในเรื่องของออปชันนะคะในเรื่องของความ สะดวกสบายในการขับขี่เยอะขนาดนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนนะคะตอนนี้โบพาทุกคนนะคะมาอยู่กับบริเวณห้องผู้โดยสารนะคะฝั่งคนขับเนาะสำหรับเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X ตอนนี้โบอยู่ในคันสีดำนะคะ ต้องบอกว่านะเข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนเขาเคลมไว้แหละว่าเราเป็นรถกระบะที่ให้สมรรถนะในการขับขี่ก็สูงนะคะ ตัวถังก็ใหญ่นะคะแล้วก็เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญออปชันด้านในทุกคนค่ะคันนี้เนี่ยเขาสามารถปรับในเรื่องของนะคะ ไฟหน้าอัตโนมัติได้ด้วยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมีให้ครบเลยพวงมาลัยเป็น multifunction ทุกคนคันนี้จำไว้เลยนะคะจำทะเบียนไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 1,815 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนไมล์แท้ด้วยนะคะ และที่สำคัญ MG เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่รับประกันหรือ warranty 0ถึง 150,000 โลกันเลยทีเดียวนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยโบชอบในเรื่องของพวงมาลัยนะโบรู้สึกว่าตัวถังรถที่ใหญ่อะแต่ว่าให้พวงมาลัยมาแบบนี้มันรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยอะขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นกึ่งมาตรวัดที่เป็นเข็มนะคะกับดิจิตอลนั่นเองเนาะนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาก็มีในส่วนของ Cruise Control มาให้ด้วยนะทุกคน รถกระบะในบ้านเราเนี่ยมีไม่กี่แบรนด์หรอกที่มี Cruise Control มาให้ และสำหรับกุญแจที่โบบอกไปนะคะอันนี้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่ย้ำกันเลยเนาะว่าเจ้าตัว MG เนี่ยนะคะถ้าเกิดสมมติคุณลงรถมาแล้วเนี่ยนะคุณจำเป็นที่จะต้องล็อกรถนะ ถ้าไม่ล็อกเนี่ยเขาจะดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ คราวนี้เรามาดูบริเวณคอนโซลด้านนี้กันดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรถกระบะหนึ่งแบรนด์เลยที่โบมองว่ารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับเรื่องของหน้าจอ DVD ที่เขาให้มา อันนี้เนี่ยโบต่อบลูทูธอยู่นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ต่อบลูทูธจากโทรศัพท์ นะคะ ก็สามารถควบคุมนะคะ เครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยทุกคน แล้วหน้าจอที่ให้มาคือใหญ่มากค่ะทุกคนอ่ะคราวนี้เดี๋ยวโบจะพาไปดูลูกเล่นเนาะ MG เนี่ยเขาก็มีในส่วนของหน้าจอ home ให้คุณเลือกนะคะ คุณเลือกได้เลย คุณจะเลือกเป็น FM ก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้นะคะบลูทูธก็ได้ หรือจะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay ก็ได้ และนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีในส่วนของระบบการตั้งค่าต่างๆนะคะ ให้เราเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ารถยนต์บลูทูธอะไรต่างๆ มีให้หมดเลยเห็นไหมคะ ระบบไฟการล็อกประตู แล้วก็ที่สำคัญเป็นในส่วนของเมนูที่เป็นภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าสะดวกสบายมากเป็น touch screen เลย ถัดมาค่ะแอร์ตัวนี้ค่ะ เป็นในส่วนของแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้นะ คุณสามารถเลือกโหมดได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เขามีในส่วนของโหมด Eco นะขับขี่แบบประหยัดพลังงาน จริงๆเนี่ยเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีกับเครื่องยนต์ดีเซลโบมองว่าก็ไม่ได้มีอัตราการสิ้นเปลืองที่น่าตกใจแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็มีส่วนของ power mode นะคะที่เป็นโหมดการขับขี่แบบใช้กำลังรถสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของระบบการลื่นไถลแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบที่เอาไว้ลงทางลาดชัน เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ากำลังมองหารถกระบะที่สามารถขึ้นเขาลงห้วยได้แต่ไม่อยากขับเกียร์ manual เนี่ยนะคะจริงๆโบก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นะคะไม่อยากขับเกียร์ manual นะคะอยากขับเกียร์ออโต้นะคะแต่ว่าก็กังวลในเรื่องของการขึ้นเขาลงเขาอันนี้เขามีตัวช่วยด้วยนะคะสำหรับโหมดในเรื่องของการลงทางลาดชันสำหรับเกียร์ค่ะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะก็มีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N นะเกียร์ D กับระบบ manual นะคะเหมือนปกติในการใช้งานทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงที่วางแก้วแล้วก็ที่วางแขนเบรกมือนี้เป็นเบรกมือแบบว่าปกติเนาะยังเป็นแบบคันโยกอยู่นะคะเป็นยกสูงอยู่นะคะอ่ะคราวนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะคะก็มีให้กว้างขวางมากเลยทีเดียว ซึ่งโบจะบอกออปชันอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจโบมากนะคะทุกคนเพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอนะในรถกระบะในบ้านเราสักเท่าไหร่เอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจและกว้างขวางขนาดไหน รวมไปถึงห้องเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โบพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X ปี 2021 คันนี้นะคะ คันนี้ไมล์ 6,000 เนาะ ส่วนเจ้าสีขาวเนี่ยไมล์ 9,000 นะคะ เข้ามาที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังทุกคน โบจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่กว้างมากนะคะ แล้วก็แน่นอนแหละเราดูตัวถังดูรูปลักษณ์ภายนอกเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า รถเขาเนี่ยให้มาในพื้นที่การใช้สอยค่อนข้างเยอะเหลือเกินเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะนะคะที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเนาะรับในเรื่องของพนักพิงด้านหลังนะคะแล้วก็รวมไปถึงความยาวของเบาะนะคะแล้วก็ความกว้างและที่สำคัญความสูงเนี่ยไม่ว่าคุณจะสูงร้อยเท่าไหร่170 180จริงๆบอกว่านั่งได้สบาย แล้วเขาก็มีในส่วนของเป็นแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ทั้งสองบริเวณด้านข้างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะไปต่างจังหวัดก็ได้ขับในกรุงเทพก็ดีแล้วจะบอกว่าผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเอาไว้ใช้งาน หรือว่าเลือกเอาไว้เป็นรถประจำครอบครัวเนาะหรือผู้หญิงคนไหนที่รู้สึกเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งขายเสื้อผ้าออนไลน์ต่างๆต้องใช้รถกระบะเกียร์ออโต้ในการขนของคันนี้แนะนำมากๆเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูบริเวณห้องเครื่องและเครื่องยนต์ของเจ้า MG EXTENDER Grand X กันดีกว่าว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งออปชันนะที่โบชอบมากๆเลยนะคะของเจ้ารถกระบะ MG EXTENDER Grand X คันนี้ค่ะนะคะเพราะอย่างที่บอกไปค่ะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้โบเป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะที่มีรูปร่างเตี้ยนั่นแหละนะคุยกันตรงๆนะคะ ปกติถ้าเราใช้รถกระบะเนี่ยนะเนื่องจากรถที่เขามีความสูงเนี่ยเราต้องหาไม้ค้ำยันกว่าจะแขวนได้บางทีอะนะคะ ยื่นไปเถอะยื่นก็ไม่ถึงนะทั้งเขย่งทั้งอะไรแล้วก็ไม่ถึงนะแต่เจ้าคันนี้เขามีในส่วนของระบบโช้คหน้าเรียบร้อยแล้วนะแค่เปิดแล้วก็ดันเลยโช้คเขาก็เปิดอัตโนมัติอันนี้สะดวกสบายอันนี้โบชอบมากเอาละค่ะมาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ TCDI ขนาด 2,000 ซีซีค่ะนะก็ถือว่าถูกวางบล็อกมาได้สวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญถูกจัดเรียงมาแบบสวยงามจริงๆอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถกระบะดีเซลนะคะที่สำคัญคันนี้มาในราคาที่หลายคนต้องลองว้าวอย่างแน่นอน และสำหรับในเรื่องของการชนหนักทุกคนมาดูได้เลยค่ะว่าน็อตแท้ทั้งสองคัน อันนี้ต้องแจ้งเลยเนาะอย่างที่บอกจุดสังเกตง่ายๆเลยในเรื่องของน็อตฝากระโปรงค่ะและเม็ดอาร์คที่เรียงตัวกันสวยขนาดนี้แน่นอนว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหน้าอย่างแน่นอนเอาละค่ะและสำหรับใครที่สนใจนะคะเจ้าตัวรถกระบะ MG EXTENDER Grand X ขนาด 2,000 cc แบบนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณไปออกห้างคุณจะได้จ่ายในราคาประมาณเกือบ1ล้านบาทแต่วันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ค่ะ ทั้ง 2 คันนี้มีเลขไมล์นะคะทุกคนค่ะไม่ถึง 10,000 เนาะเจ้าคันสีขาวทุกคนจำทะเบียนไว้เลยเพราะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราไม่มีการปิดป้ายทะเบียนอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ในไลน์แอดหรือแม้กระทั่งใน YouTube แบบนี้นะคะเพราะว่าเราขายจริงส่งจริง และถ้าคุณดูมาคันไหนคุณก็จะได้คันนั้นกลับบ้านไปจริงๆค่ะคันสีขาวนี้ไมล์9,000นะคะสีดำนี้ไมล์6,000และยังมีอีก2คันนะคะไมล์ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจนะคะและบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้วันนี้โบมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยค่ะท่านใดนะคะที่สนใจเนี่ยเจ้าตัวรถกระบะ MG EXTENDER Grand X คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ค่ะนะคะเพราะว่าใครนะคะที่มาจากคลิปวิดีโอนี้หรือว่าบอกมาจากโบก็ได้วันนี้ค่ะนะเราให้สิทธิพิเศษเลยค่ะในการเป็นเจ้าของ MG EXTENDER Grand X นะทั้ง2คันนี้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 577,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะออกห้างนะเกือบล้านค่ะนะคะแต่วันนี้เราให้เพียงแค่ 577,000 บาท และที่สำคัญค่ะนะใครที่จองนะคะและจัดไฟแนนซ์ภายในวันที่ 31 มีนา 2565 วันนี้โบมีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดโอน 10,000 บาทกันไปเลยค่ะนะคะใครที่สนใจวันนี้เนี่ยต้องรีบแล้วค่ะอย่าช้านะคะไปไวอย่างแน่นอนเอาละค่ะนะคะสำหรับวันนี้โบและราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กับเจ้า Grand X เนี่ยทั้งสองคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ